The Republic ผลงานชิ้นเอกของเพลโต หากเอ่ยชื่อของเพลโตแล้ว ทุกๆคนจะต้องรู้จักกับเขา ในฐานะที่เป็นนักปราชญ์และนักรัฐศาสตร์คนสำคัญของกรีกโบราณ ซึ่งหลักการและทฤษฎีของเขาก็ยังคงได้รับการพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันนี้ เพลโตยังได้รับการขนานนามว่าเป็นนักอุดมคติหรือ Idealism เพราะทฤษฎีและแนวคิดของเขาโดยส่วนใหญ่แล้ว จะมีลักษณะเป็นเชิงอุดมคติ หรือปฏิบัติใช้ในโลกแห่งความจริงได้ยาก โดยเพลโตยังมีผลงานทางด้านงานเขียนอยู่อีกหลายเล่ม อาทิเช่น The Statesman The Laws Apology The Symposium และหนึ่งในผลงานชิ้นสำคัญที่สุดของเพลโตก็คือ ผลงานหนังสือที่มีชื่อว่า The Republic หรืออุตตมรัฐ หรือความหมายในปัจจุบันนี้ก็คือ สาธารณรัฐ โดยในบทความนี้เราจะขอสรุปแนวคิดที่อยู่ใน The Republic ดังย่อๆต่อไปนี้ หนึ่ง ความดีคือความรู้ ใน The Republic Plato ได้อธิบายว่า คุณงามความดีก็คือความรู้ที่มนุษย์ทุกคนควรจะมีและแสวงหาไว้ แต่เพลโตก็ได้ให้ข้อสังเกตว่า ผู้ที่จะสามารถเข้าถึงคุณงามความดีได้นั้นไม่ใช่คนธรรมดา แต่จะต้องเป็นผู้ที่ทรงความรู้หรือนักปราชญ์เท่านั้น สอง ไม่สนับสนุนประชาธิปไตย ด้วยเหตุที่ว่ามีเพียงแค่เหล่านักปราชญ์เท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึงคุณงามความดีได้ ดังนั้น เพลโตจึงมีแนวคิดที่ไม่สนับสนุนการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบกรีก นั่นก็เพราะเพลโตเชื่อว่าประชาชนของกรีกในขณะนั้นเป็นเพียงคนที่ไร้ซึ่งการศึกษา หากจะปล่อยให้กลุ่มคนเหล่านี้มีอำนาจในการปกครอง อาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายและไร้ซึ่งความเป็นระเบียบของสังคม ดังนั้นเพลโตจึงสนับสนุนให้ผู้ปกครองที่เรียกว่า กษัตริย์นักปราชญ์หรือ Philosopher King เป็นผู้ที่ได้รับการปกครองประชาชน เพราะ Plato เชื่อว่ามีเพียงแค่กษัตริย์ที่มีความเป็นนักปราชญ์เท่านั้น ที่จะสามารถปกครองประชาชนได้อย่างมีระเบียบ แต่เรื่องของกษัตริย์นักปราชญ์นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นอุดมคติ เพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่ากษัตริย์นักปราชญ์ของ Plato นี้จะเป็นคนดีจริงๆหรือไม่ สาม คนทุกคนต่างมีหน้าที่เป็นของตนเอง Plato เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีหน้าที่และภาระเป็นของตนเองทั้งนั้น Plato ได้เสนอสังคมในอุดมคติของเขาว่า จะประกอบไปด้วยคนสามชนชั้นด้วยกัน อันได้แก่ชนชั้นผู้ผลิต ซึ่งก็คือแรงงานและประชาชนโดยทั่วไป ชนชั้นทหาร ซึ่งทำหน้าที่ในการปกป้องบ้านเมืองและรักษาความสงบสุข และสุดท้ายนั้นก็คือชนชั้นปกครอง ซึ่งก็คือกษัตริย์นักปราชญ์นั่นเอง ซึ่งกษัตริย์นักปราชญ์จะต้องได้รับการฝึกฝนและสั่งสอนจากรัฐ เพื่อให้ปกครองบ้านเมืองโดยคำนึงถึงประชาชนเป็นสำคัญ สี่ ประชาชนและความยุติธรรม คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของรัฐ Plato เชื่อว่ารัฐหรือผู้ปกครองบ้านเมืองนั้นจะต้องทำหน้าที่โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ ความยุติธรรม และความต้องการของประชาชนเป็นหลัก หากรัฐหรือผู้ปกครองไร้ซึ่งความยุติธรรม ทำประโยชน์เฉพาะพวกของตน หรือมองไม่เห็นความต้องการของประชาชนแล้ว รัฐนั้นย่อมเกิดความอันตรายและสุ่มเสี่ยงที่จะถูกประชาชนล้มล้างได้ ห้า แนวคิดแบบคอมมิวนิสต์แรกเริ่ม ใน The Republic Plato ยังได้ให้แนวคิดที่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของแนวคิดแบบคอมมิวนิสต์อีกด้วย Plato ได้เสนอว่าชนชั้นปกครองรวมไปถึงชนชั้นทหาร ชนชั้นเหล่านี้จะต้องไม่มีทรัพย์สินเป็นของตนเอง ต้องไม่มีบ้าน ไม่มีเงินทอง หรือแม้แต่ครอบครัว เพราะ Plato เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะก่อให้เกิดกิเลสตัณหา ความฉ้อฉล และการทุจริตได้ รวมไปถึงครอบครัวที่มีบุตร บุตรเหล่านั้นจะต้องถูกแยกออกจากครอบครัวตั้งแต่ในช่วงวัยเด็ก โดยที่รัฐจะเป็นผู้ที่ดูแล ให้การสั่งสอนและเลี้ยงดูเอง โดยสาเหตุที่ต้องทำเช่นนั้นก็เพราะว่า จะเป็นการปลูกฝังทัศนคติของบุคคลเหล่านั้น เพื่อให้พวกเขาทำต่อส่วนรวมหรือรัฐ มากกว่าที่จะทำเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง หรือคนในครอบครัว และนี่ก็คือเรื่องราวของ The Republic ผลงานชิ้นสำคัญของนักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงของโลกอย่าง Plato แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านมายาวนานนับพันปี แต่ทฤษฎีและเรื่องราวของนักปราชญ์ผู้นี้ ก็ยังจะได้รับการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้